สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ร้าน ATV BB-SHOP นะครับ วันนี้เราจะพามาชม ATV 125cc กลางแท้นะครับ ตัวนี้ ATV ทรง sport หรือจะเรียกรุ่นนี้ว่า Transformer ก็ได้ 125cc บอดี้กลางแท้นะครับ มีขนาดเท่าไหร่ กว้างยาวสูงเท่าไหร่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เรานะครับ ตัวนี้นะครับ ทรงนี้มาพร้อมกับล้อกระทะนะครับ เป็นกระทะและก็ครอบกระทะนะฮะ สีสวยสดใส ล้อกระทะ 8 นิ้วนะครับ ยางลาย A สวยงาม ความกว้าง ระหว่างล้อหน้านะครับ ขอบล้อนอกนะครับ 90 เซนติเมตร ความกว้างนะครับ ความยาว ระหว่างล้อหน้าถึงล้อหลังนะครับ ล้อหน้าถึงล้อหลัง 140 เซนติเมตร ความยาวระหว่าง ตะแกรงหลังถึงตะแกรงหน้า 150 เซนติเมตร ความสูงนะครับ ความสูงจากพื้นถึงเบาะตรงกลางเบาะนะครับ 75 เซนติเมตร ความสูงจากพื้นถึงแฮนด์นะครับ 100 เซนติเมตร ความกว้างล้อหลังนะครับ ขอบล้อนอกเนี่ย 90 เซนติเมตร เท่ากันเลยนะครับ มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนด้วยโซ่ โช้คนิ่ม ท่อไอเสียคู่ ไฟเลี้ยว หน้าหลัง ไฟเบรกนะครับ เรือนไมล์3ก้อน เป็นดิสเบรกทั้งหน้าหลังนะครับ ตัวนี้ ระบบเกียร์เดินหน้า 3 ถอยหลัง 1 ATV เนี่ยจะไม่ใช่เกียร์วนเหมือนรถปกติทั่วไป การจะเข้าเกียร์ก็ เกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 ถ้าจะเข้าเกียร์ถอยต้องเป็น 2 1 ว่างและก็ถอย นะครับ ระบบเกียร์จะเป็นแบบนี้ ATV รุ่นนี้นะครับจะไม่มีสปอตไลท์แต่ขับเลี้ยวง่ายนะครับ วงล้อเลี้ยวได้ ในลักษณะที่พื้นที่แคบๆก็สามารถที่จะเลี้ยวได้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูว่า ตัว ATV รุ่นนี้เสียงจะกระหึ่มขนาดไหน การที่จะสตาร์ทนะครับ ปกติเลยต้องกำสต็อกเบรกนะครับสต็อกเบรกคือตัวนี้นะครับ มันจะมีอยู่2ข้าง แล้วแต่รุ่นนะครับลูกค้าแล้วแต่รุ่นบางรุ่นก็ ต่อมาข้างเดียวนะครับ แต่ ตัวนี้ต่อมา2ข้างต้องกำสต็อกเบรกนะครับ ถ้าตอนเช้าต้องบอกก่อนถ้าตอนเช้านะครับ ก็จะมี โช้คจะอยู่ตรงนี้ครับ ดันโช้คขึ้นนะครับเป็นการเปิดโช้ค แต่ถ้าเป็น เราได้สตาร์ทแล้วก็ปกติ นะครับกำสต็อกเบรก ตอนนี้นะครับยังไม่มีเจ้าของรอคนมาจับจองสีแดงสีเขียวสีเขียวสวยงามครับสีเขียวใบตองอ่อนแล้วก็สี ส้มนะครับ สีส้มรวมถึงสีดำ ตอนนี้เหลืออยู่เท่านี้นะครับ ก็ถ้าหากว่าลูกค้าสนใจนะครับ สามารถที่จะเข้าไปติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage BB-SHOP จำหน่ายและจัดหาสินค้า Pre-order นะครับหรือติดต่อที่คุณบีนะครับฝ่ายการตลาดฝ่ายขาย เบอร์โทรศัพท์แล้วก็เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน 0641166209 บอกว่าติดตามรับชมมาจากช่อง YouTube นะครับ ก็จะได้ส่วนลดราคาพิเศษ ติดต่อไปได้เลยนะครับสินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะครับลูกค้าอาจจะ ติดต่อไม่ทันหรือสินค้าอาจจะหมดก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ให้คำแนะนำปรึกษาฟรี ATV รุ่นนี้เป็นรถจีนนะครับราคาก็จะซอฟหน่อยหรือหลายท่านคอมเมนต์มาที่ ข้างล่างคลิปอยากจะให้ทำ คลิปอะไรหรือสอบถามปัญหาก็สามารถที่จะโทรสอบถามเข้ามาที่เราได้โดยตรงนะครับยินดีให้คำแนะนำปรึกษาอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสำหรับวันนี้ เดี๋ยว เราให้ชมแค่นี้นะครับแล้วก็เราจะพาคุณผู้ชมไปเทสนะครับทดสอบว่าการขับขี่รุ่นนี้จะดีขนาดไหน ไปกันเลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะ พาคุณผู้ชมไป เทสนะครับ ว่า 125 cc บอดี้กลางรุ่นนี้ Transformer จะมีสมรรถนะเป็นอย่างไรการขับขี่เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันไป